โอเค สวัสดีครับ สวัสดี FC โจ ดีเซลทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายกันไม่นานนะครับ วันนี้มาตามคำเรียกร้องนะครับ ก็ มาเล่าวิถีชีวิตนะครับ สมัยก่อนที่ ผมเคย คลุกคลีกับมันมานะครับ ก็ต้องเล่าว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเสพความ หอมหวานกับมันนะครับ เคยได้กับมันนะครับ แต่ก่อนตอนนั้นต้องเล่าก่อนนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีออนไลน์ นะครับ สมัยนั้นนะครับ คือช่วงนั้นนะครับที่ผมเริ่มที่จะเข้าบ่อนนะครับ เป็นนะตั้งแต่สมัยที่ผมอยู่ที่ผมพักอาศัยอยู่ปัจจุบันผมเนี่ยที่ผมเคยเล่าไปให้ฟังนะครับ ว่าที่เที่ยวสมัยก่อนก็จะมีบ่อนอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ไปเล่นไปอะไร นะครับ คราวนี้เราก็ รู้จักในถิ่น นะครับ อื่นคราวนี้โดยมีคนแนะนำนะครับ คนรู้จักกันแนะนำนะครับ แล้วก็พาไป นะครับ ก็ นะครับต้องเท้าความก่อนนะก็คือเราอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับแล้วก็ไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับส่วนภาคกลาง นะครับ ถิ่นบ้านเกิดผมเลยนะครับ ก็จังหวัดอ่างทองนะ ครับ ผมก็วนอยู่แถวนั้นลุลีลพบุรี สิงห์บุรีสระบุรีอยุธยาอ่างทองนะครับ ก็อยู่ในเครือนั้นสมัยก่อนนะ ครับ ก็กลับไปถิ่นบ้านเกิดตัวเองนะครับ ก็ขับรถไปกับน้องคนที่นะครับรู้จักกันนี่แหละนะครับ ในทีมงานตัวเองสมัยก่อนนะต้องใช้ว่าทีมงานนะครับ ก็เดินทางไปนะครับ ถึงที่พักก่อนนะครับ ออกจาก ที่พักตัวเองนะครับ แล้วก็ไป ที่พัก ในจังหวัดอ่างทองนะครับ ใช้เวลาเดินทางนะครับ ประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมงนะครับ ประมาณ 3 ถึง 4 ชั่วโมงแล้วก็ไปถึงที่พักนะครับ แล้วก็ ถึงเวลาน่าจะประมาณ 6 โมงเช้าผมเดินทางไปประมาณตี 2นะครับ เสร็จก็ ไปถึงที่พักอะไรประมาณ 6 โมงเช้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ช่วงนั้น นะครับ ก็ไปถึงก็ นะครับไม่ได้อะไร เพราะว่าไม่ได้พักก่อนก็ไปนอนก่อนนะครับ นอนเสร็จก็ตื่นมาก็เตรียมตัว นะครับที่จะเข้า นะครับ แหล่งทำมาหากิน <laughs> ก็หลังจากที่ผมนะครับถึงที่พักแล้วก็นอนพักผ่อนช่วงประมาณ5 โมงถึงประมาณ5 โมงเช้านะครับ แล้วก็เตรียมตัวนะครับ อาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จนะครับ แล้วก็ นะครับ ไปจุดเป้าหมายที่เราจะไปนะครับ ก็คือเข้าบ่อนนะครับ บ่อนนี่มันอยู่อยุธยานะผมแจ้งก่อนนะครับ แต่ผมบอกไม่ได้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ขอเป็นความลับนะครับ เดี๋ยวเขาจะตามมาเล่นงานผม <laughs> ก็ในส่วนของนะครับ หลังจากการเดินทางนะครับเสร็จ5 โมงเช้านะครับเสร็จก็เดินทางไป ต่อนะครับที่บ่อนที่ผมแจ้งนะครับตอนนั้นพกเงินไปนะครับเงินสดเลยนะ 200,000 บาท นะครับเงินสด 200,000 เลย ใส่กระพายกระเป๋าเป้ไปเลยฮะสมัยก่อนไม่มีหรอกค่านี้มีแต่สะพายมีแต่กระเป๋า เป้ดำนะครับไปนะครับเข้าไปน้องก็คนที่แนะนำเนี่ยก็นัดกันไว้ก็รู้จักเขาก็พาไป นะครับบ่อนแจ้งก่อนนะครับบ่อนใหญ่มากนะครับบ่อนในนั้นก็ถ้าถามเราจากที่เราเคยอยู่แล้วมาดูตรงเนี้ย มันเป็นในหมู่บ้านอ่ะพูดง่ายๆมันเป็นในหมู่บ้านนะครับเข้าไป ก็จะซับซ้อนหน่อยนะครับเข้าหลายซอยมากนะถ้าไปเองยังไงก็ไปไม่ถูกครับบอกเลยนะครับ นะ คนถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักพื้นที่เข้าไม่ถูกแน่นอนอันนี้ผมการันตี 100% นะครับ ต้องมีคนพาเข้าไปก็ต้องขี่เข้าซอยเข้านู่นเข้านี่คือมันอยู่ในที่ลับนะต้องเข้าใจก่อนแต่ก่อนก็คือ มันก็ต้องอย่างนั้นประมาณนั้นนะครับ ก็ไปถึงที่นะครับเราก็เป็นคนแปลกหน้าอยู่แล้วนะครับเขาก็ ถามนะครับก็จะมีคนบอกว่า เป็นคนพามานะครับโอเคเขาก็เช็คเราเนี่ยแหละเช็คอะไรดูบัตรประชาชนดูอะไรเราพวกนี้นะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ได้เข้าบ่อนนะครับเข้าบ่อนกันไปนั่งเข้าไปแรกนี่ตกใจมากเลยนะครับโอ้โห เจอแต่คนเฒ่าคนแก่ วัยรุ่นไม่ค่อยมีนะครับช่วงนั้นเราวัยรุ่นเลยนะครับช่วงนั้นเราวัยรุ่นเลยนะครับไปเล่นเนี่ย เราหอบเงินไปเยอะด้วยนะครับเข้าไปผมบอกผมไปเล่นวงผมเล่นเนี่ยแต่ก่อนนะผมเล่นไฮโล นะครับโต๊ะใหญ่เนี่ยผมไปนั่งวางเลยครับ ช่วงนั้นก็ นะฮะ เงินเยอะเงินสะพัดแล้วผมไม่ค่อยไปเห็นคุณค่าเงินเพราะว่าหมดแล้วขอใหม่นะครับนะ ก็เข้าไปนั่งโต๊ะนะครับคราวนี้ก็ ตอนนั้นยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรยังไม่มีคนเล่นเยอะ นะครับก็มีอยู่ประมาณโต๊ะที่ผมนั่งเล่นประมาณ 5-6 คนนะครับ เขาก็ลงตาแล้ว นะอันนี้ผมไม่ได้เป็นเกย์เขานะก็ตาละพันทุกคนแถวนั้นผมไม่รู้แถวบ้านหรืออะไรอะ ตาละพันตาละ500อะไรพวกเนี้ยนะครับเราไปลงเลยตาแรก 5,000 นะครับแล้วเต็งต่ำเราชอบต่ำเขาเรียกว่าไม่รู้อะเราไม่รู้อะเราไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้ไปดูเลยว่าคือเราตั้งใจคือไปเล่นนะครับตั้งใจคือไปเล่นนะครับ ลงตาแรกเนี่ยจำได้ตอนนั้นคือ 5,000 บาทนะครับนั่งแล้วเล่นต่ำชอบต่ำนะครับไอ้คนเขย่าก็มองไอ้คนเขย่าก็มองเลยครับแต่มองแบบสายตามองเราคือใครเขาจะไม่ได้มองตรงๆเลยครับเขาก็จะมองว่า ประมาณนี้อะไรเงี้ยประมาณนี้มองนะครับมองให้มันแต่ว่าส่วนมากดูแล้วมันจะมองเราเพราะว่าเงินเยอะผมไม่รู้หรอกว่าบ่อนเนี้ยเราไม่เลยรู้เลยว่าตรงนี้โกงหรือไม่โกงนะครับ ก็เล่นตาแรกนะครับนะจำได้เลยนะครับได้นะครับออกมาก็ต่ำจริงฮะ 7-8 แต้มนะครับ ได้นะครับผมเล่นต่ำ ต่ำมา ตลอดมันจะออกสลับสูงต่ำสูงต่ำนะฮะ มันจะออกต่ำต่ำเป็นส่วนมากนะครับแล้วก็ออกสูงนะครับนะผมจะเล่นกัน11ไฮโลไว้ตลอดตาละพันตาละพันตาละพัน นะครับก็จะกันอยู่อย่างเงี้ยนะ เล่นตอนนั้นผมจำเวลานะครับได้เนี่ยผมเล่นอยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับแล้วผมก็ออกมา ได้เงินแล้วคือเลิก นะครับเล่นหนักนะครับผมบอกก่อนเลยเล่นหนักเล่นหนักเล่นหนักนะครับอัดเข้าไปเรื่อยตาละ 5,000 ตาละหมื่นตาละ 5,000 ตาละหมื่นอยู่เงี้ยนะฮะโต๊ดบ้างเต็งบ้างนะส่วนมากผมจะเต็งนะครับโต๊ดผมไม่ค่อยเข้านะครับ แต่ส่วนมากก็จะเต็งเป็นส่วนใหญ่ก็เล่นเงินเต็งผมได้ติดเงินเต็งมาตั้งแต่นั้นแหละฮะคือเล่นจะเล่นเต๋าเล่น อะไรพวกนี้เราจะเล่นเต็งตลอดเลยเพราะว่า โต๊ดผมไม่ค่อยไปหวังไปหวังอะไรมากมายนะครับว่า ต้องต่ำนั่น2 4 4 2อะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะคือผมเล่นเลขไหนผมเล่นเลขนั้นไปเลยแล้วมั่นใจอย่างเงี้ยนะครับเล่นเอี่ยวก็เล่นต่ำก็เล่นไปเลยนะครับเล่นเลข2ก็2ไปเลยส่วนมากก็คือ ดูประมาณนี้นะครับถ้าสูงอาจจะเล่นอยากเล่น6เล่น5ก็ว่าไปนะครับนี่สไตล์ผม ก็ได้เงินกลับมานะครับได้เงินออกจากบ่อนวันนั้นผมพกไป 200,000 ผมได้กลับมานะครับอยู่ประมาณอีก 90,000 กว่าบาท นะผมใช้เวลาเล่นนะครับ 4-5 ชั่วโมงนะก็ผมนึกว่ามันต้องมีวนไปกลับไปกลับแต่จำได้ว่านั้นผมได้ประมาณ 90,000 กว่าบาทนะครับผมขี่รถนะ กลับมาอย่างสบายใจ นะครับช่วงแต่ก่อนเนี่ยผม ไปอยู่ในทีมกู้ชีพแบบเล่นแต่ก่อนสมัยก่อนนะครับอยู่ทีมกู้ชีพมันเท่มากนะครับอันนี้ไม่ได้พาดพิงนะต้องขออภัยจริงๆนะครับสมัยก่อนก็อยู่ในทีมจริงๆนะครับก็มีรีซัตตัวเองนะครับก็125นะครับ ก็ยังมีไฟเลนตัวเองนะครับไว้สำหรับติดหลังคานะครับกระบะซิ่งนะก่อนนะฮะแล้วก็ติดหลังคาไฟเลนไฟวอบๆแวบๆนะฮะ ก็คือหลังจากจะขี่ออกจากบ่อนนะครับก็เอาไฟเลนขึ้นเพราะแบบไอ้เขาก็มองกัน <laughs> เขาก็มองกัน คนเราเขาก็มองกันไอ้ เราไม่รู้หรอกว่าสไตล์ไหนแล้วฝีแล้วเหมือนกับเรากวนเรากวนไงถ้าเพื่อนว่ากวนโอ้ยกวนบาทา นะครับ แล้วก็ขี่รถ ออกมาอย่างเร็ว นะครับ นะทะเบียนต่างจังหวัดด้วยนะของผมก็ทะเบียนต่างจังหวัดด้วยก็ไม่ได้คนเจ้าถิ่นนะครับ เล่นก็สไตล์การเล่นผมก็ นะถ้าวกเข้าไปเนี่ยคือผมมาที่บอกนะครับผมเล่น ง่ายๆผมไม่ได้ไปเก่งเลยนะผมอยู่ในบ่อนนะเพราะว่าผมคิดว่าไปเล่น คำว่าไปเล่นเนี่ยไม่ได้ไปหาเขาเรียกว่าไม่ได้ไปหารายได้แต่เราไปเล่นเนี่ยเราไปเหมือนกับไปเที่ยวอ่ะเราเอาเงินเอ็กซ์ต้าตรงนี้ไปเที่ยวเหมือนไปดูหนังไปเดินแต่เราใช้ว่าเอาเงินตรงนี้ไปเล่นไงไม่ได้คิดหรอกครับว่าเสียเราก็เสียแค่นั้นเองอันนี้ผมไม่ได้คิดเลยนะเพราะผม save เงินส่วนหนึ่งไว้อยู่แล้วนะครับก็คิดว่าสมัยก่อนไม่ได้ติดไงแต่เราคืออยากเล่นอ่ะเริ่มแบบ ถ้าเป็นแล้วแบบเด็กห้าวเป้งอะไรประมาณนี้สมัยก่อน ก็ได้เงินคราวนี้ได้เขาเรียกว่าอะไรมันเล่นง่ายสมัยก่อนเมื่อเราเล่นไม่ได้กดดันอะไรพวกนี้นะครับผมถึงบอกไงเวลามันเล่นไม่กดดันมันเล่นง่ายเล่นได้สบายสบาย นะ ก็กลับมาคราวนี้โอ้โหสบายเลยได้เงินก้อนใหญ่มาอีกนะครับคราวนี้สำเร็จเทเมาคราวนี้ก็ช่วงนั้น จะเย็นนะครับประมาณ ถ้าจำไม่ผิดเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับ6 โมงก็กลับไปที่พักนะครับไปอาบน้ำไปโรงแรมนะไปอาบน้ำอาบท่ากันแล้วคราวนี้ไปหาเที่ยวเลย นะครับหาที่เที่ยวนะครับดูที่ตรงไหนขอคำแนะนำจากคนพื้นที่นะครับ ขอว่าตรงไหนมีหน้าที่นี้ที่เที่ยวอะไรพวกนี้แต่ก่อนอยุธยาเนี่ยที่เที่ยวเยอะนะครับผมก็ไปนะ มาร้านไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ก็ไปเที่ยวนะครับก็ไปนั่งตั้งแต่ทุ่มไม่ใช่ตั้งแต่2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่ม นะครับ2 ทุ่มเนี่ยคนก็นั่งเล่นพื้นนั้นเพื่อชีวิตนี่แหละนะครับกินสไตล์ ชิวๆนะครับ ก็นั่งดื่มกับน้องนะครับแล้วก็ คน นะครับที่แนะนำนะครับ ก็นั่งกินชิวไปเรื่อยจนถึง เที่ยงคืนตี 1นะครับก็ไปต่อ นะร้องเพลงร้องอะไรต่อ นะครับ คราวนี้ก็ เอาอีกแล้วคิดในใจแล้วว่าพรุ่งนี้ ก็คิดว่าไปวันเดียวขอขากลับก็จะ ไปเอาเงินต่อดีไหมคิดในใจก็ สรุปแล้วก็ไม่เอานะครับไม่ได้เอา ก็ เสร็จประมาณตี 4นะครับตี 4ก็ เดินทาง นะครับไปที่พักเสร็จแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ ประมาณ5 โมงนะครับก็เดินทางกลับถิ่นฐานตัวเองนะครับ ก็มาเล่นนะครับสไตล์ผมนะฮะคือ การเล่นก็คืออยู่ในช่วงขอบเขตนะครับตอนช่วงนั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมถึงเป็นบอกในส่วนสไตล์ว่าการเล่นที่มันไม่มี นะครับความครุ่นคิดนะครับหรือไปวิตกกังวลอะไรมากมันจะเล่นสบายๆนะครับเงินก้อนนี้เหมือนกับเล่นมาก็คือเสียแล้วเสียไปไม่ได้คิดว่า จะตามหรืออะไรนะครับมันจะเล่นง่ายเล่นสบายๆก็สรุปแล้วรอบนั้นได้เงินกลับ นะครับกลับบ้านก็เกือบแสนนะครับได้เงินกลับบ้านเกือบแสนนะครับกินสำเร็จเทเมาสมัยนั้นนะครับพอเจ็ด ไปเที่ยวคาราโอเกะอะไรต่อนะร้องคาราโอเกะสไตล์ผู้ชายนั่นแหละครับนะ ก็ว่าสไตล์ผู้ชายนะครับ เสร็จแล้วกลับบ้านช่วงกลับบ้านก็ประมาณอีกวันหนึ่งก็ประมาณเที่ยงก็เดินทางกลับเดิน ไปถึงที่พักนะครับ เสร็จสับเย็นต่อก็ไปต่อเราเนี้ยก็คือสไตล์เดิมมาแหละครับก็พอถึงจังหวัดที่ตัวเองอยู่ก็ไปเข้านะครับบ่อนจังหวัดตัวเอง นะครับก็ช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับนัดน้องนะครับมาแล้วก็ เข้าไปรวมตัวกันนะครับอยู่ในสถานบันเทิง นะครับเปิดโต๊ะใหญ่เลยโทรจองนะครับ นะแล้วก็ เจอกันประมาณ4 ทุ่มกว่า5 ทุ่มช่วงนั้นประมาณ5 ทุ่มช่วงก็จะรวมจริงๆประมาณ5 ทุ่มนะคนเยอะสมัยก่อนนะ ไปนั่งกินชิวๆอะไรปกตินะครับในชีวิตผม นะครับแล้วก็พกเงินไปเล่นนะแต่วันนั้นพกไม่เยอะนะครับพกเงินสดผมเป็นคนพกเงินสดสมัยก่อนไม่มีหรอกครับพวกแบงกิ้งอะไรพวกนี้ นะครับพกสไตล์พกเงินสดอย่างเดียวนะครับ ก็พกเงินสดติดตัว 40,000 50,000 นะครับไปเล่น กระเป๋านะครับพก สไตล์ พ่อค้า <laughs> นะครับ เข้าเล่นในวงการ ก็ สังเขปในเรื่องเล่าผมมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับจำได้บ้างไม่ได้บ้างมันก็เป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกนะครับผมต้องบอกว่าการเล่นนะถ้ามันไม่เล่นที่มันไม่คิดอะไรมากหรือมันเล่นที่ เราไม่ได้ไปกังวลต้องทำให้เรากังวลหรือวิตกกับรายได้หรือรายจ่ายที่เราต้องใช้ในเงินก้อนเนี่ยมันจะทำให้เราสบายๆนะครับ ก็ นะฮะ หลังจากเล่นตอนนั้นมันก็ได้มีได้มีเสียแหละนะครับวันนั้นก็รู้สึกว่าจะเสียคืนนั่นแหละแต่เสียไม่เยอะนะครับเสียประมาณ10,000 20,000นั่นแหละผมก็เลิกเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะไปเล่นอยู่แล้วแหละคือมันเหมือนกับชิวอ่ะ เหมือนกับเหนื่อยอ่ะเหนื่อยจากการเดินทางด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วมันไม่ได้คิดว่าตัวเองจะไปหารายได้อะไรไงนะคือเข้าไปแล้วก็เข้าไปเย็บยับเย็บยับหน่อยนะครับแต่ก็ถามว่าเสียเชิงไม่เสียเชิงนะตอนนั้นบอกก่อนเลยเข้าไปแต่ก็คิดว่าไม่เป็นไร นะครับเสีย10,000 20,000ช่างมันไปนั่งกินชิวๆดีกว่าน้องๆมันนั่งรอข้างนอกกันอะไรประมาณนี้นะครับก็ไปกิน ตอนนั้นจังหวะวันนั้นนะคือคิดอย่างเดียวคือไปเที่ยว นะครับไปก็ไปนั่งสรุปเบ็ดเสร็จวันนั้น ทั้ง ค่าเที่ยวด้วยนะครับเสียด้วยก็รวมประมาณ 40,000 นะครับ 30,000 กว่าบาทเกือบ 40,000 นะครับรวมเบ็ดเสร็จเสียวันนั้นก็โอ้โห ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้มาง่ายนะครับเราก็ใช้ง่ายนะฮะบทสรุปก็ประมาณนี้นะฮะเงินได้มาง่ายใช้ง่ายนะครับใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับไม่รู้จักเห็นคุณค่ามันไม่เหมือนกับทำงานที่สุจริตหาเงินมายาก นะครับหาเงินมายากมันจะรู้จักคำว่าเก็บใช้แต่แม้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เราจะล้วงออกมาซื้ออะไรแต่ละอย่างเนี่ยนะครับคิดแล้วคิดอีก นะครับมันจะต่างกันตรงนี้นี่เองนะวิธีการหาเงินมันต่างกันนะครับ นะครับก็เป็นแนวทางคิดนะครับแล้วเป็นเรื่องเล่าพอสนุกสนุกแล้วกันในชีวิตที่ผ่านมานะครับของผมในโจดีเซลนะครับที่ เพื่อนๆอยากฟังนะครับได้ถามไถ่เข้ามา จริงผมไม่รู้จะเล่าอะไรหรอกนะแต่ว่าอยากเล่าเรื่องชีวิตตัวเองก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรดีนะครับก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครที่ชอบก็ รบกวนกดแชร์กดไลค์นะครับให้ผมนะครับ Subscribe นะครับติดตาม นะครับให้กำลังใจแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่ใครอยากฟังเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็นะครับลอง request เข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวผม นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าเล่าได้ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะบางทีผมก็ ติดภารกิจไม่มีเวลานะครับแต่ก็จะพยายามที่จะมา พูดคุยนะครับให้กับเพื่อนๆได้ รับฟังแล้วก็ติดตามกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ